คือ GC เนี่ยผมมองว่าเป็นหุ้นที่ bottom out นะครับปีก่อนเนี่ย มีผลกระทบค่อนข้างเยอะนะครับเขาก็เลยขาดทุนไปประมาณสัก 8,800 ล้านบาทในกลุ่มพลังงานเนี่ยฝั่งที่เป็น โรงไฟฟ้าเนี่ยดูน่าสนใจกว่าฝั่งที่เป็น commodity ปีนี้เราคาดว่าจะมีกำไรเนี่ยประมาณสัก 5,700 นะครับก็ถือว่าเติบโตค่อนข้างดีเลย
เอาละครับคุณปิงครับ แหมถ้าจะให้คุณปิงเลือก2หุ้นเด่นในกลุ่มพลังงาน นะครับคุณปิงจะเลือกใครและเพราะอะไรบ้างนะครับขอนะที่ชอบเป็นอันดับ2ก่อน นะขอที่ชอบเป็นอันดับ2ก่อนเลือกใครและเพราะอะไรครับคุณปิง
ครับ <laughs> ครับก็ถ้าเกิดเป็นอันดับ2เนี่ยผมมองตัวจริงๆแล้วเหมือนเดิมกับที่เคยคุยกันก่อนหน้าเลยนะครับรอบหลายเดือนก่อนเนี่ยก็ยังมองเหมือนเดิมนะครับชอบอันดับ2เนี่ยก็ยังเป็นตัว PTTGC นะครับคือ GC เนี่ยผมมองว่าเป็นหุ้นที่ bottom out นะครับปีก่อนเนี่ย มีผลกระทบค่อนข้างเยอะนะครับเขาก็เลยขาดทุนไปประมาณสัก 8,800 ล้านบาทนะครับแต่ว่าปีนี้ผมมองว่าเขา ผ่านช่วงแย่สุดมาแล้วนะครับก็ปีที่แล้วที่ขาดทุนเยอะเนี่ยมีขาดทุน hedging loss นะครับค่อนข้างเยอะมีชัตดาวน์ใหญ่ด้วยนะครับแล้วก็วัตถุดิบที่เป็นแก๊สเนี่ยซึ่งให้ margin ดีเนี่ยค่อนข้างขาดแคลนนะครับเพราะว่าการผลิตแก๊สในอ่าวไทยเนี่ยมีปัญหาเรื่องการเปลี่ยนสัมปทานกันนะครับเป็นการเปลี่ยนผู้ผลิตนะครับเพราะฉะนั้นการผลิตไม่ต่อเนื่อง supply แก๊สเนี่ยก็เลยน้อยลงนะครับปัจจัยลบตรงเนี้ยปีนี้ค่อยๆคลี่คลายละนะครับแล้วก็ตลาดของปิโตรเคมีเนี่ยก็น่าจะเห็นการดีขึ้นนะครับหลังจากการที่จีนเนี่ยเปิดประเทศนะครับซึ่ง ตลาดปิโตรเคมีเนี่ยเขาอิงกับเศรษฐกิจจีนเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับประมาณสัก 30-40% เลยนะครับก็ถือว่าน่าจะเห็นการค่อยๆฟื้นตัวนะครับแต่ว่าการฟื้นตัวเนี่ยจะอยู่ในช่วงครึ่งปีหลังนะครับก็ตัวเนี้ย valuation ไม่แพงด้วยนะครับปัจจุบันก็เทรดแถวสัก 0.6 ถึง 0.7 P book นะครับซึ่งเป็นระดับที่ มีส่วนลดจากค่าเฉลี่ยระยะยาว 10 ปีเนี่ยประมาณสัก 2 SD นะครับก็ถือว่าดาวไซด์ไม่เยอะนะครับก็ตัวนี้ถ้าเกิดจะลงทุนเนี่ยผมมองว่าต้อง เน้นถือยาวนะครับต้อง เพราะว่าการฟื้นตัวของตลาดปิโตรเคมีเนี่ยจะอยู่ในช่วงครึ่งปีหลังเป็นหลักนะครับแล้วก็อาจต้องรับความเสี่ยงเรื่องของเศรษฐกิจโลกได้นะครับเพราะว่าตอนนี้มันเริ่มมี สัญญาณเรื่องของ recession เข้ามาบ้างนะครับถ้าเกิดรับความเสี่ยงตรงนี้ได้เนี่ยก็แนะนำทยอยสะสมนะครับเพราะว่าราคาตรงนี้ไม่แพงแล้วก็ โมเมนตัมเนี่ยเป็นการฟื้นตัวนะครับส่วนถ้าเกิดใครมีอยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะถือนะครับถ้าเกิดไม่มีเนี่ยเชิงกลยุทธ์นะครับผมว่าอาจจะรอซื้อเนี่ย ช่วงสักหลัง preview งบก็ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ preview งบนะครับคือโมเมนตัมเนี่ยกำไรไตรมาส1ควรจะต้องดี Q on Q นะครับก็อาจจะรอดูตัว preview งบนะครับว่างบเนี่ยไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเนี่ยก็อาจจะ ทยอยสะสมได้นะครับแต่ก็รอการฟื้นตัวในช่วงครึ่งปีหลังนะครับอันนี้คือตัวของ PTTGC นะครับเราให้ราคาเหมาะสมเนี่ย59 บาท ครับ
ครับคำแนะนำคือทยอยซื้อสะสม เป้าพื้นฐานปลายปี
ครับ
59 บาทสำหรับ PTTGC ถูกต้องนะครับคุณปิงครับ
ใช่ครับ
นะเหมาะที่จะสำหรับคนที่พร้อมจะทยอยซื้อแล้วก็ถือยาวๆหน่อยสำหรับตัวนี้นะ
ครับ
PTTGC นะครับนะเป้าพื้นฐานปลายปี
ครับ
59 บาทสำหรับ PTT Global Chemical จำกัดมหาชนนะแนะนำซื้อนะครับนี่ในฐานะรองแชมป์
ครับ ครับ <laughs>
เหมือนครั้งที่แล้วเลยนะครับรองแชมป์เหมือนครั้งที่แล้วเลยนะครับส่วนแชมป์ในกลุ่มพลังงานยังเป็นตัวเดิมไหมตกลงเป็นใครครับคุณปิงครับ
ครับ ครับ ก็ยังภาพเหมือนเดิมนะครับผมก็มองว่า ในกลุ่มพลังงานเนี่ยฝั่งที่เป็น โรงไฟฟ้าเนี่ยดูน่าสนใจกว่าฝั่งที่เป็น commodity นะครับเพราะฉะนั้นตัวที่ ผมมองว่าดูแล้ว earning growth เนี่ยดูดีนะครับแล้วก็เข้าธีมหลายๆอย่างเนี่ยก็ยังชอบตัวของ GPSC อยู่นะครับ GPSC เนี่ยคือเข้าหลายธีมเลยนะครับธีมแรกเนี่ยก็คือ defensive นะครับอย่างที่บอกไปว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยมันค่อนข้างเปราะบางณตอนนี้นะครับ หุ้นโรงไฟฟ้าเนี่ยถือว่า ได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจโลกเนี่ยค่อนข้างจำกัดนะครับเพราะเขามีสัญญาขายไฟซึ่งสัญญาขายไฟเนี่ยมีทั้งวอลลุ่มแล้วก็ราคาที่แน่นอนนะครับประกอบกับ demand ไฟฟ้าเนี่ยถ้าเกิดไปดูสถิติเนี่ยก็มีการเติบโตขึ้นแทบทุกปีนะครับไม่ว่าเศรษฐกิจเนี่ยจะ โตน้อยหรือว่าโตเยอะเนี่ยเขาก็โตตลอดทุกปีสำหรับ demand การใช้ไฟฟ้านะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเขา defensive ละ1นะครับข้อ2เนี่ยคือเขาเป็นหุ้นที่ได้ประโยชน์จาก bond yield กำลังที่จะ peak นะครับเวลา bond yield กำลังจะ peak เนี่ย ก็ bond yield ลงเนี่ยเขาก็จะได้เรื่องของการเพิ่มตัวของ valuation ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยหุ้นโรงไฟฟ้าก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ได้ประโยชน์นะครับแล้วก็ราคาน้ำมันนะครับเป็นธีมที่3คือเรื่องของ anti commodity นะครับต้นทุนเชื้อเพลิงที่ลดลงเนี่ยทั้งน้ำมันทั้ง แก๊สทั้งถ่านหินเนี่ยก็จะช่วยให้ต้นทุนของเขาเนี่ยปรับตัวลดลงนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือตัว supply แก๊สในอ่าวไทยเนี่ยปีที่แล้วอย่างที่เล่าไปว่ามันมีเรื่องของการเปลี่ยนสัมปทานนะครับเราจะต้องเป็นนำเข้าแก๊ส LNG ที่ราคาเนี่ยแพงเข้ามานะครับแต่ว่าปีนี้เขาก็พยายามที่จะผลิตแก๊สในอ่าวไทยเยอะขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการ import LNG ที่ราคาสูงจากข้างนอกเนี่ยน่าจะน้อยกว่าปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นต้นทุนของโรงไฟฟ้าเนี่ยก็จะต่ำลงนะครับธีมที่4นะครับคือเรื่องของธีมหน้าร้อนนะครับทุกวันนี้ อากาศร้อนมากนะครับก็พอร้อนเนี่ยคนต้องใช้ไฟฟ้าเยอะขึ้นในการเปิดแอร์นะครับประกอบกับปีนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นเอลนิโญด้วยก็คือร้อนแล้งนะครับเพราะฉะนั้น อากาศเนี่ยอาจจะร้อนกว่าทุกปีนะครับ demand การใช้ไฟฟ้าเนี่ยก็น่าจะสูงกว่าปกตินะครับสุดท้ายคือเรื่องของธีม recovery นะครับ ภาครัฐเนี่ยมีการ cap ตัวของค่า FT เอาไว้นะครับเพราะว่าประชาชนเนี่ยยังได้รับผลกระทบจากโควิดอยู่นะครับแต่ว่าปีนี้ก็ FT น่าจะสะท้อนต้นทุนที่แท้จริงมากขึ้นนะครับประกอบกับตัวของต้นทุนเชื้อเพลิงต่างๆเนี่ยก็มีสัญญาณที่จะปรับตัวลดลงแล้วเพราะฉะนั้น margin เนี่ยปีนี้ดีขึ้นนะครับก็เลยมองว่าตัวกำไรเนี่ยปีนี้ได้เห็นการเติบโตค่อนข้างดีนะครับปีที่แล้วเนี่ย GPSC กำไรประมาณสัก900ล้านบาทนะครับแต่ปีนี้เราคาดว่าจะมีกำไรเนี่ยประมาณสัก 5,700 นะครับก็ถือว่าเติบโตค่อนข้างดีเลยนะครับ
อืม ครับ
ก็ตัวนี้เรา เรตติ้งเป็นซื้อนะครับราคาเหมาะสมเนี่ย82 บาท
ครับ GPSC เป็นแชมป์กลุ่มพลังงาน เป็นแชมป์คนเดิมเลย
ครับ
นะครับ
ครับ
หลักทรัพย์หยวนต้าโดยคุณปิงแนะนำซื้อเป้าพื้นฐานปลายปี 82 บาท ถูกต้องนะครับ คุณปิงครับ
ครับถูกต้องครับ
นี่คือแชมป์กลุ่มพลังงานนะครับ
ครับ ครับ
GPSC ในฐานะโรงไฟฟ้า เหมาะสำหรับเล่นสั้นหรือเล่นกลางยาวครับสำหรับ GPSC แชมป์กลุ่มตัวนี้ครับคุณปิง
ครับผมคิดว่าลงทุนระยะกลางถึงยาวเนี่ยได้นะครับส่วนงบ quarter 1เนี่ยเรายังไม่ได้ preview นะครับแต่ว่าอย่างที่เล่าไปว่ามีโอกาสที่จะเติบโตได้ทั้ง Q on Q แล้วก็ year on year นะครับ
ครับ แจ้งให้ทราบนะครับสำหรับการเรียนย้อนหลัง Money Plus ออนไลน์ 013 สแกนหุ้นอย่างมั่นใจสร้างกำไรอย่างยั่งยืน หรือ Money Plus ออนไลน์ 012 Top 5 Bank หุ้นธนาคารสู่ความมั่งคั่งนะครับ สนใจสแกน QR Code หน้าจอ หรือติดต่อโดยตรงกับทางแอดมินนะครับ Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ ส่วนท่านที่ถามนะครับหนังสือครับ นะก่อนจะมีล็อตใหม่นะครับต้องบอกว่าล็อตนี้ก็ยังคง น่าสนใจนะครับนะสำหรับ นะโปร 16 นะครับขออนุญาตแนะนำโปรเดียวครับถ้าท่านยังไม่มีทั้ง3เล่ม ก็แนะนำโปรเดียวครับเพราะว่าราคาได้ส่วนลดส่งฟรีและได้รับของที่ระลึกอีก3ชิ้นจากทางสำนักพิมพ์ Think Beyond ด้วยเจาะลึกเข้าใจง่ายจัดเต็มสายเทคนิค Candlestick Charting เล่มซ้ายเล่มกลาง Chart Pattern และเล่มขวา Elliott Wave Trading นะครับ นะสนใจเชิญนะครับสั่งซื้อหนังสือดีจากสำนักพิมพ์ Think Beyond ผ่านทาง Money Plus Special ของเราได้นะสแกน QR Code เมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็ติดต่อโดยตรงกับทางแอดมินได้เลยนะครับ